รีบไปครับเรารีบไปเรารีบไป ปึ๋ง The Temple ปึ๋ง ตอนแรกก็หาอยู่นะมันไปยังไงตอนแรกนะครับแต่มันใช้ปีนเอาปีนตรงต้นไม้นะครับ โอเคครับผม ตรงนี้เราต้องอยู่ในฟองนะครับ เนี่ยคือ ถ้าอยู่นอกฟอง ไอ้ตรงที่เหยียบมันจะไม่มา เนี่ยขาวๆก็คือฟองยังไม่ไปไม่ถึงนะครับ เฮ้ยใกล้ถึงแล้วสินะ โดดเกือบล่วงในเราอะ โอเคครับ โอ้ยลุ้นเหลือเกิน มีที่ผลักไหมไม่มีครับ ไปกันต่อครับ ตอนนี้ อยู่ ในช่วง checkpoint ที่2อยู่นะครับผม ไปกันต่อครับ ไปทางไหนวะ โอเค เหยียบยิ่งจงจะโดนอ่ะ เฮ้ยเป็น ปุ้งโอเคครับ จะปีนอีก โอเคครับผมไปเก็บ ปีกครับ ไปกันต่อครับผม ผิดเลยละมุนมุน เอาอะไรอ่ะ อ๋อ นี่ไง มันดันให้ประตูเปิดแล้ววิ่งเข้ามาครับ โอเค โอเค ลืม ทางไหนอ่ะ อันนี้ดัน เพื่อเอาตัวเองขึ้น ไม่รู้ครับ รู้แต่ว่ามันมี ก้อนหินมาใกล้เราก็กดรับไว้ก่อนครับผม เนี่ยเป๊ะ เป๊ะ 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 โดดอีกแล้ว เล็งทางไหนเนี่ย ทางโน้นเหรอ เดี๋ยวขอเช็คก่อน จำไม่ได้ น่าจะทางโน้นนะครับ เกือบไป ไปต่อครับ ตีปุ๊บก็ไปต่อเลยครับเราอะ อันนี้รอแล้วกัน ไม่เสี่ยง จริงๆก็ไปได้นะเมื่อกี้ แต่ว่าเราไม่เสี่ยงนะครับ ไม่เสี่ยงแล้วกัน โอเคครับหมด ไปต่อครับ นี่เห็นไหมเฮ้ย ว้าว เมือง เขาบอกเป็นเมือง อาเซียนนะ เมือง ไม่ใช่อาเซียนนี่ เอเชีย นะครับ มีทั้งจีนทั้งญี่ปุ่นเลยนะ
It seems to me that you are approaching the gates of heaven, although I have serious doubts about that. The notion that you might actually succeed is starting to seem Strangely plausible to me. On the other hand, I was getting tired of devising endless traps to see you stumble. The boss keeps making run around
ใกล้ถึง checkpoint ที่ 3 แล้วนะครับ ตอนนี้เพิ่งจะ1 ทุ่มตรงนะครับ เวลา เราทำค่อนข้างดี
Sometimes I wonder if you would be your hell instead.
นะ
Anyway,
ค่อนข้างทำเวลา
good luck, you bunch of losers.
ดีครับตอนนี้ ไปต่อครับ ปัญหาคือจำไม่ได้ว่าต้องไปทางไหน ขึ้นที่สูงนะครับ เพราะฉะนั้นโน่นตรงโน้นดูตรงโน้นก่อนเลย มีสะพานไม้ตรงนี้ครับ ตรงโน้น รีบเรารีบอะนะ เราก็เลยโลก ยืนก่อน โอเคครับ ไปกันต่อครับผม น้องบอกว่าอะไรครบรอบ6 ปี ไอเดนแจกบัตรหรือเปล่าครับผม น่าจะยากนะครับ ไม่น่ามีครับผม อันนี้ไม่รู้นะครับ ไม่ตอบแล้วกันครับ ไม่รู้เลย หรือ ไปกันต่อ เราจะไปถึงสวรรค์นะครับ ด้านบนเป็นสวรรค์นะครับผม เราปีศาจแดงบอกเราว่าให้เราไปตามทางนี้แล้วจะเจอสวรรค์ครับผม รอนิดนึงรอนิดนึง โอเคครับ นี่ก็เหมือนเดิมครับห้ามเหยียบ ปุ๋ง ปุ๋ง อ้าว ยาวเลยคราวนี้ เล็งผิดขอโทษครับ โอ้โห มาไกลเหมือนกันนะเรา <laughs> checkpoint สไกลเชียว เล็งพลาดครับ เล็งพลาด ถือว่าไกลใช้ได้เลยนะเนี่ย รอครับ รอ รอครับ รอ อุ้ย เกือบตก ถ้าตกไปนี้ไปเริ่มจุดเมื่อกี้ใหม่นะเนี่ย รอนิดนึงครับ นิดนึง กลับมาโดดร่มกันต่อครับ เมื่อกี้ที่เราล่วงไป นิดนึง คือเรา จะรีบไง โอเคครับ ไม่รีบ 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 ป้าบ โอเคครับ มาซะสวยเชียว โอเคครับ ได้ปีกแล้วไปต่อ 8/10 ครับ ปีกเราอะ